ต่างกับที่ผ่านมาในการพูดถึงเกษียรเพราะมันจะชมเยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าไอ้นี่เป็นจงใจพูดนะฮะคือเรื่องเดี๋ยวผมจะกลับมาเรื่องการปรองดอง <coughs> ประเด็นเรื่องการปรองดองที่หนึ่งคือการปรองดองเนี่ยมันเกิดขึ้น ไม่ได้อย่างแท้จริงนะฮะถ้ามันไม่ยืนบนหลักการบางอย่าง อะไรผิดอะไรถูกเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าเพียงก็เจ้ากันไปเนี่ยอันนี้ไม่มีทางปรองดองได้ซึ่งผมจะกลับมาอีกทีเพราะฉะนั้นผมปรองดองแบบสปิริตของการปรองดองที่พูดเกษียรวันนี้ก็จะเต็มไปด้วยการด่าเหมือนกันนะฮะ แต่จะเป็นการด่าที่สลับการชมบางอย่างนะฮะ เริ่มต้นด้วยที่ quote ที่อาจารย์พิชพูดนะฮะในหน้า 209ในความจริงนั่นเป็น quote ที่ผมชอบมากเหมือนกันนะฮะเสียดายที่ในเวอร์ชันที่พิมพ์เนี่ยมันไม่ใช่เวอร์ชัน original ผมเข้าใจว่าเกษียรเปลี่ยนถ้อยคำเนี่ยเพื่อคงประเภทเกรงใจไม่อยากให้ผมเดือดร้อนนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะฮะคือในเวอร์ชัน original จริงๆเนี่ยมันคือว่าสมศักดิ์ blame it on monarchy ใช่ไหมฮะ ธงชัย blame it on nationalism เกษียร blame it on capitalism อันนี้คือเวอร์ชัน original ซึ่งผมก็ชอบมากนะ ผมยกอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะยกประเด็นที่สำคัญมากอันหนึ่งของงานของเกษียรนะคือผมคิดว่าเกษียรเนี่ยในบรรดาปัญญาชนรุ่นที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครที่สรุปประเด็น จับประเด็นเนี่ยได้คมได้ลึกได้ถึงแก่นเท่าเกษียรอีกนะฮะไม่แม้แต่ผมแม้แต่ธงชัยนี่ที่ใครต่อใครเนี่ยไม่ผมอันนี้ผมพูดจริงๆนะฮะไม่ได้พูดแบบตั้งใจเพื่อแกล้งชมเฉยๆไอตัวอย่างเล็กๆที่ ธงชัยก็ชอบมากโค้ดอันนั้นนะฮะที่ พิชยกขึ้นมาเนี่ยแล้วผมก็ชอบมากเหมือนกันคือเป็นคนที่เหลือเชื่อมากในการที่จับประเด็นที่มันสับสนอยู่เนี่ยแล้วก็ ตีลงมาแล้ว ผมยกอย่างให้ดู 2-3 ประเด็นเอางี้ก่อนใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมด่าคนปัญญาชนด้วยกันมาก2 คนนะฮะคือนิธิกับเกษียรนิธิเนี่ยผมอาจจะด่ามากหน่อยนะฮะเพราะว่านิธิเนี่ยมีอิทธิพลต่อคนอ่านจำนวนมากกว่าเกษียรนะฮะนี่ต้องเป็นที่ยอมรับกันแต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบอ่านงานเกษียรมากกว่างานนิธินี่พูดจริงๆนะแล้วผมไม่เคย get ว่าคนนิยมงานนิธิเพราะอะไรเพราะงานนิธิเนี่ยมันถ้าอ่านจริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยอะไรที่มันไม่คงเส้นคงวาไม่เป็นตรรกะอะไรเต็มไปหมดนะนี่อาจจะเป็นเสน่ห์ของการที่เขาได้รับความนิยมก็ได้มั้งแต่ที่ผมชอบอ่านงานของเกษียรเนี่ยเพราะว่ามันเป็นงานซึ่งมันคมแล้วมันเป็นตรรกะนะฮะสรุปประเด็นได้อย่างแหลมคมมากๆนะฮะ แต่อันเนี้ย ในทางกลับกันว่าอะไรแล้วมันเขาเรียก thought provoking คือมันกระตุ้นให้คุณคิดนะฮะแต่ตรงนี้คือเป็นปัญหาสำคัญของงานเกษียรคือยิ่งมันคมเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดมันผิดเนี่ยแล้วผมเห็นว่ามันมีบางอย่างที่มันผิดมากๆด้วยเนี่ยความรู้สึกที่ว่าผิดหวังหรือความรู้สึกที่ว่าไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงก็จะสูงไปด้วยอย่างนี้ที่ผมอาจจะว่าโอเคมันไม่เป็นตรรกะมันก็ห่วยแตกอะไรก็แล้วไปแต่ของเกษียรเนี่ยแล้วผลสะเทือนทางสังคมหรือของวิธีคิดเนี่ยก็สำคัญกว่านะฮะทีนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูว่า มันมีการทำเวิร์กช็อปเร็วๆเนี่ยนะมันตอนนี้มันมีอาจารย์คนหนึ่งที่ทำโปรเจกต์เรื่องวิเคราะห์ นักคิดร่วมสมัยประชาชนร่วมสมัยเนี่ยแล้วเขาเอาผมเอาธงชัยเอาเกษียรเนี่ยมาทำเป็นงานวิจัยชิ้นใหญ่เนี่ยนะฮะแล้วผมไปคอมเมนต์ในให้อาจารย์คนนี้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ผลสะเทือนความคิดของเกษียรเนี่ยเป็นที่ยังไม่เป็นที่ประเมินกันอย่างแท้จริงนะจริงอาจารย์คนที่ทำตอนแรกก็ไม่ get เหมือนกันเป็นเพื่อนอาจารย์คณะเดียวกับอาจารย์พิษเนี่ยผมว่าหลายคนยังไม่รู้เลยนะว่าวิธีคิดหลายอย่างซึ่งกลายเป็นวิธีคิดร่วมสมัยเนี่ยมาจากเกษียรทั้งนั้นนะฮะผมยกตัวอย่างแค่3ประเด็นง่ายๆนะฮะ ไอเดียเรื่องเป็นอิสระจากรัฐและทุน ไม่มีไอเดียไหนเนี่ยที่ capture วิธีคิดของพวก NGO แล้ววิธีคิดของคนที่คิดว่าเป็นปัญญาชนเนี่ยได้มากเท่าไอเดียนี้คือต้องทำอะไรที่เป็นอิสระจากรัฐและทุน เราพูดกันเกิดมากในหมู่วงการ NGO นะบางทีมีการประชุมวงการ NGO ใหญ่มีการขึ้นคำขวัญอะไรประเภทนี้ด้วยซ้ำแต่ไม่มีใครรู้ว่านี่อันนี้ไอเดียนี้มาจากเกษียร อันนี้ตัวอย่างเป็นต้น2ไอเดียที่2ไอเดียที่2นี่ไม่ใช่คำที่เกษียรคิดเองตอนแรกผมก็คิดนะแต่เราเกษียรบอกว่าไม่ใช่คำนูนเป็นคนคิดก่อนแต่คำนูนเนี่ยไม่ใช่เป็นคนทำให้มันกลายเป็นไอเดียที่สำคัญขึ้นมาคือไอเดียเรื่องนักเลือกตั้ง กับเลือกตั้งประชาเลือกตั้งธิปไตย อันนี้เป็นสิ่งที่เกษียรเนี่ยทำให้มันกลายเป็น คือเวลาคุณพูดถึงนักการเมืองเนี่ยตอนนี้วิธีด่าง่ายสุดคือนักเลือกตั้ง เห็นไหมคำเดียวจบเลยเนี่ยมันเป็น ท่าแท้ของพวกนี้มันนักเลือกตั้งคือมันเอาแต่เลือกตั้งและ3อย่างที่รู้กันระบอบทักษิณ นี่ยกตัวอย่างง่ายแค่3อันนะฮะทีนี้ต่างกับธีรยุทธ์ซึ่งคิดคำขึ้นมาอย่างไร้สาระแล้วก็ลืมไปภายใน2วันเนี่ย คำพวกนี้ของเกษียรเนี่ยมันมีเนื้อนะฮะมันมี bite นะฮะถ้าพูดตามภาษาฝรั่งคือมันมี bite มันมีคมจริงๆนะฮะแล้วมันมีอะไรบางอย่างซึ่งเป็น substance ที่เป็นเนื้อหาที่มันอยู่เบื้องหลังคำพวกนี้ด้วย มันถึงอยู่ได้นานเป็นหลายๆปีจนกระทั่งบัดนี้นะฮะคุณไปถามกับพวก NGO พวกปัญญาชนเนี่ยถ้าเขาให้ define ตัวเองก็ต้อง define เนี่ยเป็นอิสระกับทั้งรัฐและทุนเนี่ยจะพูดอย่างนี้ทั้งนั้นเลยโดยที่ไม่รู้มาจากไหนหรือเวลาคิดถึงนักการเมืองที่ผมบอกหรือระบอบทักษิณอย่างเงี้ยอย่างที่รู้ว่ามันทรงพลังขนาดไหนความจริงมันมีเรื่องหลายเรื่องที่เกษียรสรุปขึ้นมาโดยที่หลายคนยังไม่รู้อย่างเช่น19 กันยาเนี่ยผมว่าเป็นคำนิยามที่ดีสุดอยู่ในหนังสือเล่มนี้เหมือนกันที่ว่าเป็นรัฐประหารเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับสถาบันกษัตริย์นี่เป็นคำสรุปที่ผมไม่เคยเห็นใครที่สรุปได้ฟันธงได้ดีขนาดนี้นะฮะนี่ปัญหาคือว่า ในขณะที่ผมเนี่ย พบตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าผมเห็นด้วยกับเกษียรมาถึงจุดอันนี้เลยนะว่าสรุปเนี่ยถูกมากเลยแต่ที่ไม่เห็นด้วยมากคือนัยยะของมัน นัยยะทางการเมืองที่เกษียรใช้สำหรับไอเดียพวกนี้ซึ่งเป็นนัยยะที่ผมว่าผิดมากๆเลยอย่างตัวอย่างสามอันเนี้ยเป็นอะไรบางอย่างซึ่ง พูดแล้วก็เหมือนกับที่อาจารย์พยายามจะพูดนะว่าไอ้คนที่มันผ่านเหตุการณ์มาด้วยกันเนี่ยผมธงชัยเกษียรหรือใครต่อใครมันมี sense ของการที่ว่าเมื่อมันมาแตกกันแล้วเนี่ยมี sense อะไรบางอย่างที่มัน hurt อยู่นะฮะซึ่งไม่สามารถพูดได้อย่างนั้นมากแต่ว่าที่พยายามจะบอกคือ ผมว่าเกษียรเนี่ยถ้าพูดอย่างไม่เกรงใจเนี่ยต้องมีส่วนรับผิดชอบไม่มากก็น้อยในทางภูมิปัญญาถึงการรัฐประหารและสิ่งที่ตามมาจากการรัฐประหาร นี่พูดแบบไม่เกรงใจนะซึ่งอันนี้ผมว่าเป็น sense ที่สำคัญมากนะฮะ คือปัญญาชนเนี่ยที่ทำการโจมตีนักการเมืองที่อะไรต่ออะไรที่ พร้อมใจกันถล่มเนี่ยเกษียรเนี่ยเคยสรุปว่างานเขาเนี่ยเป็นในแนวเรื่อง network monarchy ด้วยซ้ำเนี่ยแล้วผมคิดว่าอันนี้เป็นอะไรบางอย่างที่ถ้าพูดในเชิงซึ่ง เขาเรียกอะไรนะนักปรัชญาเขาเรียกจริยธรรมของความรับผิดชอบ ethic responsibility อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยผมว่าเกษียรเนี่ยเป็น burden อันหนึ่งซึ่งผมมองว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะลองพิจารณาแล้วก็เขียนเรื่องนี้มาจริงผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะฮะ ที่มันเกิดทุกวันนี้มีคนตายมีคนอะไรแล้วในฐานะปัญญาชนเราไม่ได้เป็นยิงกระสุนไม่ได้อะไรเนี่ยโอเคใช่แล้วเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าเกษียรเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในด้านดีบางด้านอยู่หลังรัฐประหาร 19 กันยาแต่ถ้าเรามองย้อนไปก่อนรัฐประหาร 19 กันยาเรามองว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นทุกวันนี้ที่มันมีคนตายเป็นเบือเนี่ยแล้วลองถามตัวเองนะปัญญาชนเนี่ยเรามีส่วนรับผิดชอบอะไรกับมันบ้างเนี่ย ผมว่าหลายคนในที่นี้นะฮะไม่ใช่เกษียรนะฮะอาจารย์ชลิดาภรณ์อาจารย์ชัยวัฒน์ที่ออกไปเนี่ยหลายคนที่ออกมาโจมตีนักการเมืองอย่างสาดเสียเทเสียอย่างไม่อย่างนี้นะฮะอาจารย์ชลิดาภรณ์เนี่ย2 วันก่อนรัฐประหารเนี่ยออกมาพูดจัดสัมมนาเรื่องที่ว่าอะไรนะระบอบทักษิณเนี่ยมันแย่มากมันทำให้เกิดคนกลัวแล้วตอนนี้ปัญญาที่ปัญญาประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันทำให้คนหายกลัวซึ่งผมก็อาจารย์คงจำได้ผมไปด่าอาจารย์ในที่นั้นว่าไอ้ที่คนมันกลัวจริงๆนะมันไม่ใช่บอกทักษิณ ทุกคนก็รู้ไอ้คนที่คนมันกลัวจริงๆรวมทั้งอาจารย์ด้วยรวมทุกคนด้วยที่ไม่กลัวกระทั่งไม่กล้าเอ่ยชื่อตรงๆเนี่ยมันคืออะไรทุกคนรู้หมด วิธีสร้างความเชื่อที่หลอกคนแบบนี้เนี่ย ปัญญาชนนักวิชาการเนี่ยควรรับผิดชอบแค่ไหน ต่อผลสะเทือนที่มันตามมาจนบัดนี้ที่มันมีการฆ่ากันตายแบบนี้เนี่ย อันนี้ผมว่าเป็นปัญหาซีเรียสนะฮะ ที่ผมหวังว่าปัญญาชนทุกคนเนี่ยจะถามคำถามตัวเองให้ดีๆว่าตัวเองมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้แค่ไหน นะฮะโอเคที่พูดถึงหลัง 19 กันยาเนี่ย ต่างจากนิธินะฮะซึ่งหลัง 19 กันยาเนี่ยงานเขียนเนี่ย แย่ลงแย่ลงเนี่ย งานเขียนของเกษียรเนี่ยผมว่ามีลักษณะที่ของการเปลี่ยนนะฮะนี่เป็นการตีความผมเองซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะผิดนะฮะ เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเนี่ยที่นิธิเนี่ยภายในไม่กี่อาทิตย์ก็เขียนว่าจะทำยังไงจะป้องกันไม่ให้คนอย่างทักษิณกลับมาอีกนะฮะทำยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะไล่ไปจนถึงตอนเลือกตั้ง ปี 50 ก็เขียนเชียร์พิสิทธิ์แบบโกหกเลยว่าพิสิทธิ์เนี่ยต่อต้านทหารอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดถึงล่าสุดที่เป็นร่วมคณะกรรมการเนี่ย งานของเกษียรเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามีเนี่ยของการพยายามจะเปลี่ยนเหมือนกันว่า อีกขั้วนึงเนี่ยมันตอนนี้มันไปไกลเกินไปละไอ้ขั้วที่ชนะใน 19 กันยาเนี่ยแล้วถ้าเกิดไปอย่างนี้เนี่ยโดยไม่มีการเช็คเนี่ยผลที่จะตามมาเนี่ยมันจะแย่ ตอนที่คุณลุงนวมทองฆ่าตัวตายเนี่ยนิธิให้สัมภาษณ์ห่วยมากนะฮะในหนังสือภาคเดียวกันเกษียรเนี่ยเขียนกลอน ไว้อะไรคุณนวมทองนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ ยังมีอีกหลายอย่างโดยเฉพาะหลังปี 5051 เนี่ยมีเซนส์อันหนึ่งของงานของเกษียรซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วย นะอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยคือเซนส์ที่อาจารย์วรเจตน์แตะนิดหนึ่งและนี่มันนำมาผมถึงประเด็นเรื่องปัญหาปัจจุบันในขณะนี้ คือไม่แน่ใจว่าเกษียรหรือผมหรืออะไรเนี่ยจะคิดมากหรืออะไรไปเองหรือเปล่าว่าผมมีเซนส์อย่างนี้จริงๆว่า แล้วผมเชื่อว่างานของเกษียรโดยเฉพาะหลังปี 51 เนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างตรงนี้ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรอย่างจริงจังเนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปเองเนี่ยสุดท้ายมันจะลงเอยด้วยการนองเลือดอีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่จริงๆนะแล้วตลอดเวลา เนี่ยช่วงหลังๆผมคิดอย่างนี้มาเอาผมยกอย่างง่ายๆหนึ่งก็ได้หลายคนถ้าเคยไม่ได้อ่านในตัวเลขมีกี่ลีกนะลองไปอ่านดูนะโดยเฉพาะฉบับที่ 25 มกราคม 2010 เนี่ย นัยยะของ ตัวเลขนี่มันสำคัญมากนะเดิมทีผมได้ยินแต่ข่าวลือเรื่องคุณเปรมคิดยังไงคนนู้นคนนี้คิดยังไงเนี่ยผมอ่านแล้วผมยังช็อกเลยนะผมนึกไม่ถึงว่าคุณเปรมคุณอานันต์เนี่ยจะพูดตรงๆขนาดนี้ แล้วคุณลองนึกดูนัยยะของเนื้อหาที่เขาพูดนี่มันหมายถึงอะไร ทีนี้ปัญหาว่า เนี่ยกลับมาถึงเรื่องปรองดองกับเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผม พูดโน้ตไว้นิดนึงนะฮะ ผมเห็นด้วย up to a point นะถึงจุดหนึ่งตรงที่ว่าเราถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ควรจะเอาชีวิตไปแลกกับอุดมการณ์อะไรแต่อันนี้กับ เกษียรพูดแล้วนี่ที่ไปพูดซ้ำว่าเนี่ยเราไม่ควรรู้สึกธงชัยล่าสุดก็ไปพูดซ้ำเหมือนกันว่าไม่ควรจะอุทิศชีวิตอันนี้ผมเห็นด้วยถึงจุดหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดนะผมว่าถ้าคุณพูดในขณะที่เป็น categorical ทั้งหมดเนี่ยคุณอธิบายเรื่องการต่อสู้ของคนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเงี้ยไม่ได้คือมันมีเคสบางเคสเหมือนกันที่ว่าการเสียชีวิตเนี่ยเป็นอะไรบางอย่างที่มัน worth it อะนะฮะเป็นอะไรบางอย่างที่มันคุ้มหรือมันควรจะทำอะ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มันเป็นอยู่ในหลายปีนี้พูดตรงๆนะมันไม่น่าจะมันหลีกเลี่ยงได้แน่ๆเลยนะฮะใครที่อ่านที่ผมเขียนเอาไว้บอกจะเห็นว่าที่ผมทะเลาะกับเสื้อแดงตอนช่วงเมษายนพฤษภามาโดยตลอดเนี่ยก็คือเรื่องนี้ มันมีวิธีเลี่ยงได้นะฮะคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันห่วยแตกทั้งคู่นะพูดตรงๆนะทั้งแกนนำเสื้อแดงแล้วก็ทั้งแกนนำคือถ้าผมพูดแบบโดยไม่เกรงใจคือเสื้อแดงเนี่ยผมว่าอันนี้นิดหนึ่งนะฮะ ถ้าคุณเข้าไปร่วมชุมนุมเข้าไปแล้วคุณจะเห็น sense ของเขาอะ sense ของความที่เขาแคบแค้นว่าคุณมาทำกับพวกเรายังไงอย่างเงี้ยแล้วโดยที่มันไม่แฟร์ขนาดเนี้ยนะฮะแต่ถ้าระดับแกนนำนี่ผมว่าพวกนี้ถ้าพูดกันอย่างแบบไม่เกรงใจเลยบางคนในวิธีคิดเนี่ยไม่ต่างกับอภิสิทธิ์ไม่ต่างอะไรคือคนตายเท่าไหร่ก็ไม่แคร์เท่านั้นอะไรเงี้ยคือขอแต่ให้บรรลุเป้าหมายทางการเมืองนี่ผมพูดอย่างตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าจริงๆคือว่า ปัญหาคืออย่างนี้คือว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเนี่ย แล้วเราปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะดู อันนี้ พูดมากไม่ได้แล้วเพราะถ้าพูดมากต้องระวังแล้วนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่า ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือว่า เราจะปรองดองและเราจะหาทางออกไงมันโยงกลับไปถึงงานเกษียรเดิมด้วยนะฮะคือปัญหาที่ผิดสำคัญของงานของเกษียรก็คือว่าในขณะที่มันอธิบายสรุปประเด็นได้ดีกว่านี้อะไรเนี่ย มันลืมประเด็นที่สำคัญในที่นี้มันเกี่ยวกับปรองดองนะฮะ คือในที่สุดแล้วเนี่ยอย่างงานชุดนี้ของเกษียรเนี่ยเขียนบ่อยเรื่องปรองดองให้ไม่สุดขั้วไปสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมเลือกตั้งไม่ให้มีอำนาจสูงสุดไป สถาบันกษัตริย์อะไรทั้งหลายแหละต้องไม่ให้นั่นเกินไปเนี่ย จริงๆแล้วการปรองดองที่แท้จริงในสังคมสมัยใหม่เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้ มันมีอะไรบางอย่างที่มันถูกต้องกว่าบางอย่างอยู่จริงๆนี่พูดจริงๆนะฮะนี่ซีเรียสนะฮะโดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นชนชั้นกลางเป็นอะไรเนี่ยอย่างตอนที่โจมตีเรื่องนักการเมืองเนี่ยคือโจมตีระดับกระจอกที่ว่านักการเมืองคอร์รัปชันนักการเมืองซื้อเสียงอะไรที่ว่ากันนี้เป็นการโจมตีระดับกระจอกหรือโจมตีระดับคมแบบเกษียรเรื่องระบอบทักษิณเนี่ยคือต่อให้เรายอมรับการทั้งหมดนี้ว่าเป็นจริงนะฮะนักการเมืองห่วยแตกทั้งหมดเนี่ยผมให้คุณคิดอย่างนี้นะอย่างซีเรียสนะ ระหว่างนักการเมืองซื้อเสียงเลือกตั้งนักการเมืองคอร์รัปชันนักการเมืองห่วยแตกเนี่ย อำนาจพวกนี้อย่างน้อยไม่เป็นอำนาจที่คุณด่าได้ ไอ้นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะฮะแล้วนี่เป็นประเด็นซึ่งเป็นความผิดพลาดสำคัญของเกษียรเนี่ยในเรื่องระบอบทักษิณเนี่ย คือทุกวันนี้ถ้าเกิดผมเกิดไม่ชอบแมวอ่ะผมพูดเนี่ยฟักแมวเนี่ยใครไปทำอะไรผม อย่างมากแมวอ่ะจะมาเขาคงไม่มาเสียเวลามาฟ้องผมเรื่องหมิ่นประมาทหรอกใช่ไหมแต่คนมันก็ด่าอย่างเงี้ย คือตราบเท่าที่อำนาจมันมีนะแบบเนี้ยคือเป็นอำนาจที่ขอมาจากประชาชน นะจะขอด้วยเงินขออะไรก็ได้แต่ขอมาจากประชาชนให้ประชาชนลงคะแนนให้ความเห็นชอบเนี่ยเดียวกันหลังจากลงคะแนนไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องคอยที่จะต้องตอบประชาชนอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่อำนาจอีกแบบหนึ่งที่วางรวมศูนย์อยู่ที่สถาบันกษัตริย์ที่หนึ่งเนี่ยบังคับด้วยกฎหมาย15 ปีม.112 บังคับด้วยม.8 ที่ว่าคุณต้องเคารพไม่เคารพไม่ได้บังคับด้วยระบอบการให้การศึกษาอบรม24 ชั่วโมงตลอด365 วัน สองอย่างนี้มันเทียบกันไม่ได้ และนี่แหละคือประเด็นสำคัญเนี่ยคือว่าคุณจะปรองดองคุณจะหาทางลงเอยเนี่ยคุณต้องวางบนหลักการสำคัญบางอย่างไม่ใช่การปรองดองที่ทั้งสองฝ่ายจับกันใหม่แล้วแบ่งคนละครึ่งไม่ใช่ ตรงนี้ที่เป็นปัญหานี่ปัญหาว่าฝ่ายที่เป็นอำนาจที่รวมศูนย์ที่สถาบันกษัตริย์ปัจจุบันเนี่ยไม่ยอมแม้แต่จะ contemplate หรือพยายามจะคิดแม้แต่นิดเดียวว่าจะปรับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอำนาจและสถาบันกษัตริย์ปัจจุบันนี้ไม่เอาเลยไม่เอาแม้แต่ประเด็นเดียวที่พูดจริงๆและปัญหาสำคัญคืออันนี้แหละ ที่เขาไม่ยอมลงเรื่องทักษิณไม่ยอมลงเสื้อแดงมาเพราะเขาไม่ยอมลงแม้แต่นิดเดียวเลยว่าเนี่ยการเชียร์ตลอด 24 ชั่วโมงการเชียร์อย่างนี้อย่างที่เห็นเนี่ยที่วันนั้นผมไปแซวว่าปีหน้านี่คงยิงขึ้นไปบนชั้นอวกาศแน่นะฮะอย่างเนี้ยเขาไม่ยอมไปแน่นอนคือจะต้องยืนยันสภาวะอย่างนี้ซึ่งผมว่ามันทำไม่ได้หรอกในทางเป็นจริงอ่ะโลกมันไม่เป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนหรอกเพราะนั้นการปฏิบัติในขณะที่ก็กลัวว่าถ้าเกิดเลือกตั้งแล้วทักษิณกลับมาล่ะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ผมว่าต้องลองถามตัวเองให้ดีๆว่าเราต้องการในอนาคตเราเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณที่ผมเกษียณอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วพวกคุณเนี่ยต้องการจะอยู่ในสังคมแบบไหนกันแน่ยังอยู่ในสังคมที่อำนาจแบบนี้เนี่ยเป็นอำนาจซึ่งสำคัญที่สุดของสังคมหรือจะให้สังคมเนี่ยโอเคคุณอาจจะเกลียดนักการเมืองมันเลือกตั้งมันซื้อเสียมาแต่น้อยคุณด่ามันได้ ถึงเวลาคุณกดมันยังไงก็ได้ หรือคุณจะใช้บรรทัดฐานเดียวกันเนี่ยที่คุณกำลังใช้กับนักการเมืองเนี่ยเข้ากับบรรทัดฐานกับกลุ่มอื่นๆไหมโดยเฉพาะประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์ไหมเนี่ยคือหัวใจปัญหาใจกลางซึ่งผมว่าผมเสียใจมากนะที่เกษียรเนี่ยซึ่งความจริงควรจะเห็นประเด็นนี้ชัดเจนกว่าใครๆที่โตมารุ่นหลังเนี่ยไม่ยอมเห็นประเด็นนี้สักทีนะฮะขอบคุณมาก